เราต่างรีบโตเพื่อมารู้ว่าเราอยากกลับไปเป็นเด็ก ตอนเด็กเราอยากโต เพราะคิดว่า อิสระอยู่ข้างหน้า พอโตแล้วถึงรู้ว่า ความรับผิดชอบคือราคาของการเติบโต เวลาและพลังงานไม่ได้เป็นของเราอีกต่อไป เราทำงาน หาเงิน มีเป้าหมาย แต่ทำไมยังรู้สึกเหนื่อยทุกวัน? บางที การโตขึ้น คือการเดินห่างจากตัวตน และสิ่งที่เรียกว่า อิสระ อาจยังอยู่ตรงนั้นในหัวใจของเด็กคนนั้นที่เราทิ้งไว้